แต่ก็ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อย่างที่ได้บอกไปว่ามันเป็นสงกรานต์แบบสงกรานต์ New Normal นะคะ
ครับ
แล้วก็ปีนี้ก็ยังเป็นอีกปีหนึ่งที่กิจกรรมรื่นเริงต่างๆหรือว่างานต่างๆที่เคยจัดกัน คนก็จะมางานการกันเยอะๆเนี่ยปีนี้ก็ไม่มี
ฮะ อาจจะไม่ไม่เต็มรูปแบบมีนิดนิดหน่อยหน่อยนะงานประเพณีแบบนี้ได้นะประพรม
นิดนิดหน่อยหน่อย ค่ะ
ส่งน้ำพระนะหรือรดน้ำขอพรผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะเขาเรียกพรมแบบนี้ฟังงี้พอได้แต่ประเภท
ประพรม
ไปปะแป้งอย่างเงี้ยไม่ได้
ค่ะปะแป้งไม่ได้ปาร์ตี้โฟมไม่มีนะคะหรือว่าจะไปสาดน้ำตามท้องถนน
นะ
ที่เล่นกันแบบเหมือนทุกปีเนี่ยก็ทำไม่ได้นะคะ
ฮะ ฮะก็ ผมเห็นเขาโพสต์กันนะบอกว่า เตรียมตัวให้พร้อม
อืม
ถังน้ำ
ค่ะ
บรรจุน้ำให้เต็ม
อ่า
แล้วก็นั่งดูมันที่บ้าน
สาดตัวเองที่บ้านแล้วกันเนาะ
<laughs> เองที่บ้านเลยนะ
<laughs> สาดคนอื่นไม่ได้เลยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในช่วงของสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะก็โดยเฉพาะหลังจากกิจกรรมสงกรานต์ผ่านพ้นไปก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้วค่ะเพราะว่ามีการคาดการณ์ฉากทัศน์เอาไว้นะคะว่าหลังจากสงกรานต์ผ่านพ้นไปอาจจะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงเป็นแสนคนเลย
ครับ ครับเพราะว่าก่อนสงกรานต์เนี่ยนะครับตัวเลขเราก็อยู่ในระดับ สองหมื่นสาม
ค่ะ
สองหมื่นห้า สองหมื่นแปดอะไรเงี้ยแต่ใกล้ๆจะแตะสามหมื่น
แต่อันนี้คือตรวจแบบ พี ซี อาร์ ใช่ไหมคะแต่ถ้าตรวจ
อ่า
เอ ที เค หรืออาจจะมีบางคนตรวจแล้วไม่ได้แจ้งเข้าระบบอีกตั้งตั้งเยอะตั้งเยอะเลยเนี่ยนะคะ
อืมก็อาจจะมีมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอมี กิจกรรมช่วงสงกรานต์ที่เราต้องเดินทางคือรัฐบาลเองเนี่ยหรือทางการเองเนี่ยก็เข้าใจในความจำเป็นเรื่องของประเพณีเรื่องของวิถีชีวิตนะนะคือจะไปบอกบางคนบอกเห็นไหมล่ะให้กลับบ้านสงกรานต์เดี๋ยวตัวเลขก็พุ่ง คือเรากำลังปรับตัวเตรียมพร้อมเข้าสู่การทำให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆอะไรที่มันผ่อนคลายได้นะครับก็ค่อยๆผ่อนกันทีละเล็กทีละน้อยทีละขยับกันไปนี่นะครับคือจะบอกโอ้สงกรานต์เราต้องเคร่งเครียดเหมือนเดิมคือห้ามเดินทางแบบนี้
ค่ะ อืม ดิฉันว่าคนก็คงไม่เห็นด้วยแล้วล่ะตอนนี้
ไม่ได้นะครับเราเราก็จะตึงเกินไปเป็นแต่ว่า อย่างที่คุณนันทิยาใช้คำว่าฉากทัศน์ซึ่งเป็นคำที่ทางราชการเขาใช้เนี่ยว่าเขามีการประเมินแล้วว่า
อืม
หลังสถานการณ์สงกรานต์เนี่ยนะครับพอเราเดินทางการเคลื่อนย้ายกันกันทั้งประเทศเนี่ยแล้วกลับมาเนี่ยนะครับโอกาสที่จะมีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันมีอยู่พอมันมีอยู่ปุ๊บเนี่ย ไม่ใช่ปัญหา
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องรับมือกันนะครับหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขเขาก็เตรียมการเอาไว้
ค่ะ
หน่วยสำคัญนั่นก็คือสปสช
ใช่ค่ะสปสชเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมจริงๆเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วนะคะเพราะคิดว่าตอนนี้ปริมาณของผู้ที่ติดเชื้อโดยการตรวจ เอ ที เค แล้วขึ้นสองขีดเนี่ยก็มีปริมาณมาก
ครับ
แต่ว่าเป็นปริมาณมากที่อาการหนักๆเนี่ยไม่มากนะคะเพราะฉะนั้นจึงต้องมีการปรับมาตรการกันไปเพื่อที่จะรองรับกับผู้ป่วยที่มีอาการไม่มากและผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ไม่มาก อืม ฮะ
นะคะที่ก็ต้องได้รับการบริการอย่างทันท่วงทีทางสปสชเนี่ยนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของเบอร์สายด่วนหนึ่งสาม สามศูนย์นะคะเตรียมความพร้อมบุคลากรที่มารับสายโทรศัพท์หนึ่งสามสามศูนย์ซึ่งคิดว่าหลังสงกรานต์เนี่ยคงจะมีคนโทรกันให้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเลยนะคะทางคุณหมอเจเดชธรรมทัศน์อารีค่ะเลขาธิการของสปสชนะคะบอกว่ามาตรการตอนนี้นะคะเอาล่ะเรามีมาตรการเจอแจกจบ
ฮะ อืม
นะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเจอขึ้นสองขีดแจกไปเอายา
ครับ
จบก็คือรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะตามมาตรการนะสำหรับคนที่ไม่มีอาการนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มหกศูนย์แปดหรือไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไรและไม่ทราบเบอร์สายด่วนโควิดของจังหวัดที่อาศัยอยู่คืออันเนี้ย
ฮะ
คือคนในพื้นที่ทั้งประเทศไทยเราติดตามข่าวเนาะหมอก็จะบอกหนึ่งสามสามศูนย์
ครับ
หนึ่งสามสามศูนย์จึงทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยประโคมโทรไปที่หนึ่งสามสามศูนย์
อืม คือทุกจังหวัดเลย
ทุกจังหวัดไม่ว่าคุณจะอยู่คุณอยู่เพชรบุรีคุณก็โทรหนึ่งสามสามศูนย์
ฮะ ฮะก็จำได้เบอร์เดียวฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละจังหวัดจะมีเบอร์โทรศัพท์
ฮะ
ที่เป็นสายของแต่ละจังหวัดอยู่แต่หนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยเหมือนจะเป็นกำลังเสริมให้กับแต่ละจังหวัดไป
ครับ คือถ้า เราเปลี่ยนจากโทรเข้าหนึ่งสามสามศูนย์
ค่ะ
แล้วไปโทรเบอร์ในจังหวัดแต่ละจังหวัด
ค่ะ
มันก็จะลดภาระของ หนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็จะลดปัญหาด้วย
ใช
ลดปัญหาเรื่องโทรไปแล้วโทรไม่ติดไม่มีคนรับที่โทรไม่ติดเนี่ยเพราะว่าสายมันไม่ว่าง
่ อ่า สายมันเยอะค่ะและถ้าหากว่าโทรไปในจังหวัดเนี่ยในแง่ของการประสานผ่านโรงพยาบาลการไปรับยาต่างๆเนี่ยเขาก็จะได้ประสานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะหนึ่งสามสามศูนย์ก็จะเป็นกรณีของคนที่ นึกไม่ออกบอกไม่ถูกว่าทำอะไรเนี่ยนะคะหรือว่าไม่มีเบอร์ของจังหวัดของท่านเนี่ยนะคะก็โทรหนึ่งสามสามศูนย์ได้แล้วก็สำหรับเบอร์หนึ่งสามสามศูนย์
อืม
สำหรับผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหกศูนย์แปด
ครับ
อย่าลืมนะคะกดหนึ่งแปดนะคะ
อืมอันนี้เขาแยกต่างหากให้เลย
เขาแยกให้เลยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาว่าโทรหนึ่งสามสามศูนย์ทุกคนไม่ว่าจะสีเขียวสีเหลืองสีแดงพอโทรเบอร์นี้กันหมดทุกสายมันก็ประดังประเดเข้าไปในที่เดียวกันเลยทำให้กลุ่มของที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเนี่ยอาจจะได้รับการช่วยเหลืออย่างช้าอย่างช้านะคะไม่ทันการเนี่ยนะคะเขาก็เลยให้กลุ่มหกศูนย์แปดเนี่ยจดเบอร์ไว้เลยนะคะหนึ่งสามสามศูนย์กดหนึ่งแปด
อืม ไม่ทันการอืม ครับ
อันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับสายกันนะคะเพื่อที่จะได้นำข้อมูลของท่านนำเข้าระบบในทันทีนะคะคุณหมอเจเด็ดบอกว่าตอนนี้ทางสปสชได้มีการประสานโรงพยาบาลเอาไว้กลุ่มหนึ่งค่ะโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อที่จะเปิดเตียงรองรับผู้ป่วยสีเหลืองและก็สีแดงซึ่งในอยู่ในกลุ่มหกศูนย์แปดแล้วก็รวมถึงเด็กเล็กด้วยนะคะโดยตอนนี้เตียงยังใช้ไม่หมดแต่ก็ต้องมีการเตรียมมาตรการนี้เอาไว้เพื่อรองรับ
ฮะ ทีนี้เรื่องของเอ่อ เบอร์โทรศัพท์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่พอ
ค่ะ
คือคนโทรเข้ามากับเจ้าหน้าที่รับสายเนี่ยมันไม่สมดุลกันนะครับทางคุณหมอก็บอกว่าได้มีการเพิ่มเจ้าหน้าที่สำหรับสายด่วนหนึ่งสาม มสามศูนย์ เนื่องจากมั่นใจว่าระบบรองรับได้แน่นะครับแต่เจ้าหน้าที่อาจจะไม่พอโดยเตรียมไว้ว่าหากมีคนโทรมา หนึ่งแสน สายต่อวัน จะเพิ่มเจ้าหน้าที่ส่วนนี้เป็นวันละ สองพัน คนนะครับปัจจุบันเนี่ยนะช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยมีอยู่ประมาณแปดร้อยห้าสิบคนแต่เขาเตรียมไว้ว่าโอเคถ้าสายมันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็จะเพิ่มได้ถึง
ค่ะ
สองพัน คนนะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะยกเลิกระบบโต้ตอบด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย
อื
ซึ่ง
ม
ในช่วงแรกคนโทรเข้ามาเนี่ยพอไม่ได้ยินเสียงคนน่ะคุณนันทิยาเคยไหมรู้สึกเหมือนกันไหม
รู้สึกเหมือนเหมือนถูกทอดทิ้ง
เหมือนเราโทรไปพวก หน่วยงานน่ะ ติดต่อเรื่องนี้กดหนึ่ง
เออ
ติดต่อเรื่องนั้นกดสอง
แล้วคุณเชื่อไหมบางหน่วยงานนะกดอยู่นั่นน่ะ
เอ่อ
กดไปประมาณห้านาทีอ่ะเอากดต่อนี้เสร็จเอานี่กดหนึ่งเอาก็ต้องกดอีกกดประมาณห้าหกชั้นน่ะกว่าจะถึงอ่ะ
ขออภัยขณะนี้เจ้าหน้าที่เต็มทุกคู่สายแล้วนึกใจแล้วใช่เรากดทำไม
ใช่ใช่ ใช่
นะคุณหมอบอกว่าจะยกเลิกระบบคอมพิวเตอร์แบบนี้หมดเลย
ใช่ โอ้ดีค่ะ
เพราะว่า คนเนี่ยเวลาเวลาเราติดเชื้อเนี่ยเราก็แบบอยากจะได้คำปรึกษา
อยากคุยกับมนุษย์อ่ะ
อ่านะพอคอมพิวเตอร์เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะพูดไปอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วจะเก็บข้อมูลเราหรือไม่
อืม อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยบอกว่า หากเกิดกรณีสายที่โทรมามีมากจริงๆจนโทรไม่ติดก็จะแนะนำให้เข้าไปที่เว็บไซต์สปสช.หรือถ้าจะให้ดี
ค่ะ
add ไลน์ไว้นะครับอันนี้
อืม
add ไลน์เนี่ยนะครับไปที่ at sign เนี่ยนะครับไอตัว A แล้วมีวงวงวงเนี่ยนะ N S S ฮ่องกง
อืม
แล้วก็ S สิงคโปร์แล้วก็ O N S S O เป็นตัวย่อของสปสชเนี่ยนะครับแล้วก็ไปกรอกข้อมูล
อืม
คนบอกกรอกเดี๋ยวก็ไม่ตอบกลับอีกไม่ต้องกังวลนะครับนี่เขาแก้ปัญหาปิดจุดอ่อนเอาไว้จะมีเจ้าหน้าที่
ค่ะ
อาสาสมัครวันละหนึ่งร้อยคนมาช่วยอ่านข้อมูลที่ท่านเนี่ยกรอกข้อมูลทิ้งเอาไว้
โอ้
นะครับแล้วเขาก็จะติดต่อกลับไปนะครับและยังเตรียมอาสาสมัครอีก
ดีเลยค่ะ
สามพัน คนพร้อมที่จะรองรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์แม้ว่าจะมี คือคนก็บอกโหมันหลายช่องทางแล้วข้อมูลมันจะไม่ซ้ำซ้อนกันเหรอจะมาจัดระบบได้ไหมคุณหมอบอกว่าระบบการบันทึกข้อมูลของสปสชเนี่ยไม่ต้องห่วงจะไม่มีการซ้ำกันอย่างแน่นอนนะครับก็คือมีการปรับปรุงเรื่องของกำลังคนให้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์ที่อาจจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ ซึ่งในช่วงสงกรานต์นี่นะคะก็มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วค่ะ กรณีหน่วยบริการในกรุงเทพกับปริมณฑลรับไม่ทัน เหมือนกับเมื่อช่วงเดือนที่แล้วที่มีข่าวว่าโอ้โหสายโทรเข้ามาเป็น เจ็ดแปดหมื่นสายเนี่ยนะคะ
ฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็รับไม่ทันเนี่ยเขาก็มีการเตรียมพร้อมเอาไว้ จึงได้มีการเตรียมบุคลากร ซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์จำนวนหนึ่งค่ะ ที่เป็นคนรับโทรศัพท์ภายหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีการโทรกลับไปเพื่อที่จะประสานรวมถึงหากยังไม่ได้รับการติดต่อจากหน่วยบริการ ก็จะมีการโทรสอบถามด้วยนะคะ คือคุณหมอบอกว่าที่มันช้าเนี่ย ช้าจากหน่วยบริการคือโรงพยาบาล
อืมอืม
นะคะแต่การตอบกลับของทางเจ้าหน้าที่ call center หนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยอันเนี้ยเขาเตรียมพร้อมและมีเพียงพอนะคะซึ่งถ้าหากว่าหน่วยบริการยังไม่ติดต่อกลับเขาก็เตรียมความพร้อมให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้โทรกลับไปอย่างน้อยก็ให้ได้อุ่นใจอะว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งอะนะคะหากมีอาการเข้าเกณฑ์ได้รับยาฟาวิพิราเวียก็จะขออนุญาตส่งยาไปก่อนโดยที่ทำร่วมกับโรงพยาบาลบางแห่งค่ะเช่นโรงพยาบาลราชวิถีนะคะเป็นยาฟาวิพิราเวียที่ได้รับการสนับสนุนจากราชวิทยาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งได้ทดลองมาแล้วเมื่อสองสัปดาห์เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนก็ถือว่าน่าสนใจและก็ได้รับผลตอบรับที่ดีทีนี้
อืม ครับ
วันนี้ยังอยู่ในช่วงสงกรานต์คุณอาจจะไปเล่นน้ำสงกรานต์มีความสุขสนุกสนานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเกิดอาการครั่นเนื้อครั่นตัวมีน้ำมูกเจ็บคอแล้วตรวจ
ฮะ
เอ ที เค ขอตรวจซะหน่อย
อืม
ตอนที่ยังไม่ได้กลับมาที่กรุงเทพเนี่ยนะสมมติว่าคุณทำงานคุณทำงานกรุงเทพแล้วกลับบ้านไปต่างจังหวัดแล้วดันไปติดโควิดขึ้นมา
ฮะ
คุณหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลถ้าคุณติดโควิดที่ไหนจังหวัดไหนคุณเข้ารับบริการที่ใกล้ที่สุดได้เลย
ทั่วประเทศเลยนะฮะอืม
ทั่วประเทศเลยค่ะไม่ต้องเดินทางกลับมากรุงเทพหรือไม่ต้องเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาที่คุณอาศัยอยู่ที่เดิมไม่ต้องเลยนะคะคุณเดินทางไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดที่เอ่อเป็นโรงพยาบาลที่สามารถที่จะใช้สิทธิ์จะเป็นบัตรทองหรือประกันสังคมก็ได้นะคะตามตามสิทธิ์ของท่าน
อืม ครับ คือ มีสิทธิ์อะไรก็ใช้สิทธิ์นั้นแหละ
ใช้ได้เลยค่ะแล้วเรื่องเบิกงงเบิกเงินเดี๋ยวเขาก็ไปจัดการของเขาเองนะคะไม่ต้องกังวลนะคะส่วนโรงพยาบาลในต่างจังหวัด ได้มีการเตรียมความพร้อมมาไว้แล้วแต่คุณหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลค่ะเพราะคุณจำได้ไหมว่าตอนที่ ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลที่มีผู้ติดเชื้อเยอะๆอ่ะเราส่งผู้ป่วยกลับไปต่างจังหวัดด้วยเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลในต่างจังหวัดเนี่ยเขาเตรียมความพร้อมแล้วก็ไม่ได้หนาแน่นเหมือนกับในในเมืองกรุงเทพอยู่แล้วนะคะ
ครับ อ่า ตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยพอมีนโยบายแบบนี้ตอนแรกคนก็ด่านะ
ค่ะ
โอ้ดูซิเนี่ยเอ่อเอาคนปล่อยให้คนป่วยไปเผชิญเอ่อชะตากรรมที่ต่างจังหวัด
โอ้โห
คือใช้ทำยังไงเนี่ยเมื่อเตียงในกรุงเทพมันเต็ม
มันเต็มมันหาเตียงไม่ได้ค่ะ
นะ กลับบ้านเนี่ยนะครับโรงพยาบาลในจังหวัดในอำเภอเนี่ยยังมีที่ว่างก็คือเกลี่ยกันไปแถม
ค่ะ ค่ะ
มีครอบครัว
ค่ะ
ญาติพี่น้อง
ค่ะ
ดูแลด้วยกรุงเทพก็จะลดไอ้ความหนาแน่น
ค่ะ ค่ะ
นะคือมันก็เป็นการกระจายกระจาย คนที่จะเข้ารับบริการไปยังสถานที่ที่มันมีความเพียงพอแต่ละจุดแต่ละจุดนั่นเองนะครับวันนี้ก็คือการจะเตรียมความพร้อมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการรับสถานการณ์คือเราจะเห็นได้ว่า
อืม
คือภาครัฐเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าทำไปวันๆหนึ่งส่วนกลางที่คุมนโยบายคุมภาพใหญ่เขาก็ดูภาพใหญ่แล้วก็มีการประเมินเป็นระยะว่าโอเค ถ้าเราเปิด ให้มีการเดินทางช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับแน่นอนแหละคนไปก็จะมีความสุขนะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเกิดขนาดไหนและจะต้องเตรียมการอะไรขนาดไหนยังไงเรื่องอยู่เรื่องยาเรื่องเตียงเรื่องระบบการติดต่อประสานงาน
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาในทางปฏิบัติซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ คือภาพใหญ่เนี่ยเขาวางแบบนี้แต่ในทางปฏิบัติในระดับพื้นที่อันนี้ก็ต้องไปขันขันน็อตกันไปซักซ้อมกันสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ต้องไปเตรียมกับรพสตกับโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัด
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ผมเห็นหลายเคส คือภายใต้นโยบายที่ดีเนี่ย บางทีเจ้าหน้าที่รพสต บอกชาวบ้านไป มุดคนติดสองขีดคุณติดสองขีดเนี่ย หัวหน้าสถานีอนามัยอย่างนี้ก็เป็นผอผอไม่อยู่ นะ
อืมอืม
ผอไม่อยู่ มีเจ้าหน้าที่ซึ่งไม่รู้ตำแหน่งอะไรบอกนิ่งไปนู่นไปที่ราชภัฏนี่เขามีศูนย์กักตัวอยู่นะ
อืม
อ่าก็ขับไปราชภัฏไอ้อีกคนนึงบอกว่าไปนู่นไปมหาลัยศิลปากร
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่าที่ชะอำมีศูนย์กักตัวอยู่ ขับรถวนไปเวียนมาสามสี่รอบสุดท้าย
คือโยนกันไปมา
เอ่อสุดท้ายไปจบที่โรงพยาบาลจังหวัด
อ๋อ
นี่เคสแบบเนี้ย ผมมีคนบอกฝากคุณปรเมศช่วยพูดหน่อยเถอะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ที่ที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยฝากสสจสมมติคาดว่าน่าจะมีอีกหลายพื้นที่อันนี้ ไม่ได้ว่ากันแต่ว่ายกปัญหาขึ้นมาว่ามันมีอาจจะมีกรณีที่ความไม่ชัดเจน
อืม อืมฮึ
แล้วบางทีคนเขาเขาไม่สบายเนี่ยโอ้โหแล้วเขาก็บอก เตรียม
คือต้องปุเลงปุเลงกันไปเนี่ยนะ
เตรียมที่นอนหมอนมุ้งเตรียมจะไปนอนโรงพยาบาลสนามหรือไอ้
เออ
ไอ้โฮสอะไร
Hospital
เอ่อไอ
Home ไอไอ Community Isolation
Community Isolation อย่างเงี้ยนะเอ่อซี
ค่ะ
ไอ เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าหิ้วพลุงพลังอันนี้ไม่ใช่จากคุณไม่ได้เขายังไม่ส่งชื่อคุณมาคุณต้องไปที่โน่นที่นี่ที่นั่น
ใช่ ใช่
นะสุดท้ายเนี่ยต้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลซึ่งเขาเห็นว่าอาการอาการมันเข้าเกณฑ์แล้วเขาก็เลย
อืม ค่ะ
จัดยงจัดยาอะไรไปให้เนี่ยอันนี้อันนี้จะเป็นกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแล้วเรื่องเบอร์โทรศัพท์เหมือนกันที่เมื่อกี้คุณยกประเด็นอันนี้ดีที่บอกว่า
โอ้ใช่นี่เป็นปัญหา ค่ะ
ทำยังไงที่ไม่ให้ทุกคนเนี่ยนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องโทรเข้ามาหนึ่งสามสามศูนย์หมดเพราะว่า
อืม
แม้ว่าจะมีเตรียมเจ้าหน้าที่ไว้ สองพัน คนก็ตามเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดคนโทรเข้าไปเป็นแสนเนี่ย
คนกี่ล้านล่ะใช่ไหมคะ
เออนะฮะ แต่ถ้าทุกคนในจังหวัดโทรเบอร์ในจังหวัด
ของตัวเอง
ปัญหาคือคนในจังหวัดก็ไม่รู้ว่าจังหวัดฉันจะโทรเบอร์อะไร
เออเออ
นะ คือถ้าแต่ละจังหวัดเนี่ยขึ้นป้ายใหญ่ๆ
ค่ะ
นะขึ้นป้ายใหญ่ๆแล้วตัวชัดๆเลยติดโควิดโทรเบอร์นี้ศูนย์สามสี่เจ็ดเอ่ออะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะเบอร์จำง่ายด้วยหกตัว
อืม อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ย้ำๆหน่อยจุดสำคัญสำคัญหน้าศาลากลางหน้าจวนผู้ว่า
ค่ะ
บางจังหวัดโอ้โหลงทุนซื้อไอ้เขาเรียกอะไรทีวีเป็น แอล ซี ดี ใช่ไหมจอ แอล ซีดีเนี่ย
อืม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 
ราคาน่าจะเป็นล้าน
ค่ะ เอามาใช้ประโยชน์หน่อย
อ่า รูปผู้ว่านี่ไม่ต้องฉายมากนะคนในจังหวัดจำได้แล้วผู้ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ชื่ออะไร
ค่ะค่ะ
นะผู้ว่าเก๋าอะไรเอา ขึ้นบ่อยๆคือฉายก็ได้ไม่ได้ว่าไม่บอกผู้ว่านะ แต่ต้องโฆษณาไอ้เบอร์โทรบ่อยๆหน่อยให้คนเขาจำได้ว่าโอเค
อืม
ติดโควิดในจังหวัดนี้นะ
โทรเบอร์นี้
โทรเบอร์นี้อะไรแบบนี้ก็จะลดงานของสปสช.ไปได้ที่สำคัญคือไอ้เรื่องลดงานไม่เท่าไหร่ประชาชนจะได้รับความสะดวก
ค่ะ แล้วก็ได้รับบริการอย่างรวดเร็วด้วยนะคะนี่แหละค่ะ
ครับ ฮะ
พอช่วงนี้ คนติดโควิดเนี่ย
ครับ
โอมิครอนใช่ไหม
ครับ
คือพอได้ยินโอมิครอนคนก็ไม่ค่อยกลัวคนจะบอกว่าเออติดติดกันไปเถอะ ติดไปเดี๋ยวก็
มันไม่รุนแรง
ไม่รุนแรงติดไปได้เงินประกันด้วยอะไรก็ว่ากันไป
อ่า เอออันนี้สำคัญเลยนะตอนนี้
อันนั้นก็ว่ากันไป
ซึ่งมันเป็นดาบสองคม
ใช่
เพราะตอนแรกเองเราก็มีความเชื่อแบบนี้ว่า ไม่รุนแรงเพราะหนึ่งเพราะเราฉีดวัคซีนแล้วนะ
เออ
สามเข็มผมนี่ก็ล่อไปสี่เข็มนะหลายคนก็สี่เข็มแล้วเพราะฉะนั้นต่อให้ติดก็ไม่รุนแรงอย่าไปกลัวมันมาก
ค่ะ อย่าไปกลัวเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวล
ซึ่งซึ่ง ด้านหนึ่งก็ถูกแต่อีกด้านหนึ่งถ้าเราสุดโต่งไปคือ
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยปละละเลยตัวเองไปเนี่ย
คือพอไม่กลัวเนี่ยบางคนหน้ากากอนามัยก็ไม่ค่อยใส่มือก็ที่เคยล้างจนมือเปื่อยมือแห้งเนี่ยก็ไม่ค่อยล้างเนี่ยนะรักษาระยะห่างก็ไม่ค่อยสนใจไปในที่ที่มีคนแออัดเพราะรู้สึกว่าไม่เป็นไร
ไม่ใช่อ่า ครับ อืม ฮ่า
ติดก็ไม่เป็นไรก็แป๊บเดียวรักษาห้าวันเจ็ดวันก็หายแต่ว่าตอนนี้คุณหมอเนี่ยพยายามที่จะให้ข้อมูลกับประชาชนนะคะว่าเอาละถึงแม้ว่าตอนที่คุณติดเนี่ย
อืม อืม
คุณอาจจะไม่มีอาการหรืออาการน้อยมากแต่คุณอาจจะเผชิญกับภาวะลองโควิดก็ได้
อืม
ไอ้ภาวะลองโควิดเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อร่างกายของคุณในองค์รวม
ครับ
หลายๆด้านทีเดียวซึ่งฟังแล้วก็น่ากังวลอยู่นะคะ